เมื่อวานนี้ครับทางคุณลูกหมีรัศมีนะออกมา เคียงคู่กับทนายเดชา พูดประเด็นในเรื่องของ มีคนไปยืมเงินไง จ่ายเช็คเด้งนะ2 ล้านแล้วไม่ยอมคืนด้วยมีเป็นเช็คมีเป็นสัญญาต่างๆนานาตำรวจเรียกไปก็ยังไม่มานะคุณลูกหมีก็ออกมาตั้งโต๊ะนะ บอกว่า หน้าเสือดีมากเลยก็ไม่คิดว่าจะอย่างนี้นะล่าสุดคุณบุ๋มปนัดดาครับได้บอกว่าเห็นเม้นบอกนางงามปอปาเอิ่ม ไม่ใช่ดิฉันนะคะ ไม่เคยสร้างงานในวงการบันเทิงเพราะวิ่งหาสปอนเซอร์ไม่เก่ง ก็ที่ผ่านมาก็ เลยรับจ้างรับเงินอย่างเดียวค่ะ และนางงามคนนั้นก็เป็นภรรยานักการเมืองด้วยไม่ใช่ดิฉันแน่นอนค่ะเพราะดิฉันมีแต่ทะเลาะกับนักการเมืองแห่ แฮชแท็กคุณจะมีอีฉันในทุกดราม่าไม่ได้แฮชแท็กปล่อยแม่ไปเถอะแม่แก่แล้ว ส่งกำลังใจให้น้องลูกหมีด้วยนะคะแล้วก็แท็กไปที่คุณลูกหมีครับซึ่งปอปาไง ปนัดดาไงแต่คุณปนัดดาไม่ได้มีสามีเป็นนักการเมืองนะคะ แม่ก็เลยบอกว่าเว้นแม่หน่อยเว้นแม่หน่อย